ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เพจปลอมอย่าหลงเชื่อ ติดต่อขอสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ ได้ที่เพจ First Smart ของธนาคารกรุงไทย สินเชื่อออนไลน์มีอยู่มากมายในสื่อโซเชียล ยิ่งเพจปลอมต้องระวัง เพราะมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ทุกที่ ทั้งสวมรอยหวังหลอกเอาข้อมูล ทั้งหลอกให้โอนเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ อย่างในกรณีของเพจ Facebook First Smart ตามภาพข่าวนั้น ก็ไม่ใช่เพจของธนาคารกรุงไทย แต่เป็นเพจปลอมที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมาหลอกลวง ทั้งนี้สำหรับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำของธนาคารกรุงไทย สามารถสมัครได้สองช่องทางเท่านั้นคือ สมัครผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และแอปพลิเคชันกรุงไทย เน็กเท่านั้น อย่าโอนเงินอย่าหลงกลเพจปลอม ตรวจสอบข้อมูลโดยธนาคารกรุงไทยกระทรวงการคลัง